ของวันที่ 31 มกราคมนะครับ ตอนที่ 3 โอนปิดภาษีซื้อภาษีขายนะครับ ไปที่ระบบรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะครับ ปุ่ม Workflow ครับ ขออภัยครับ ไปที่รายงานภาษีซื้อภาษีขาย ขออภัยครับ ไปที่รายงานภาษีขายรวมยื่นเพิ่มเติมครับ ไปที่ตั้งแต่เดือนให้เปลี่ยนเป็น 01/2558 นะครับ ถึง 01/2558 นะครับ เมื่อกดวันที่แล้วกดปุ่มโอเคได้เลยครับ กดปริ้นนะครับ เราจะดูว่า รายงานภาษีขาย รวมใบเพิ่มเติม รวมใบเพิ่มหนี้ลดหนี้นะครับ จะมีบริษัทจักรยานยนต์ LA จำกัด บริษัทฟิล์มลามิล่าจำกัด บริษัทบริดจสโตนจำกัด และบริษัทบริดจสโตนจำกัดนะครับ เมื่อดูรายละเอียดเสร็จแล้ว กด F10 ได้เลยครับ กด Cancel ครับ ต่อไปจะปิดรายงานภาษีซื้อนะครับ ไปที่รายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติมนะครับ ไปที่ช่องตั้งแต่วันที่ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ 0101/2558 นะครับ ถึงวันที่ 0101/2558 นะครับ กดปุ่มโอเคได้เลยครับ กดปริ้นครับ กด Cancel ครับ ต่อไปเราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะครับ ไปปุ่ม Workflow ครับ ลงรายวันนะครับ สมุดรายวัน GJ นะครับ สมุดรายวันทั่วไป ถูกต้องแล้วนะครับ กดปุ่มโอเคครับ กด F3 เพิ่มครับ วันที่ลงบัญชี เป็นวันที่ 31/01/58 ครับ ไปที่ช่องรายละเอียดครับ เราจะใส่ปิดภาษีซื้อ ขีดภาษีขาย 01/58 นะครับ ไปที่ชื่อบัญชีครับ พิมพ์ว่าภาษีขายครับ ปุ่ม Enter ครับ ไปที่จำนวนเงินเดบิตนะครับ ใส่ 4,382 นะครับ ใส่เจ้าหนี้นะครับ Enter ครับ เลือกเจ้าหนี้สรรพากรนะครับ เราจะยังไม่ใส่จำนวนเงินนะครับ จะพิมพ์ว่าภาษีซื้อนะครับ มีช่องเครดิตนะครับ 5,376 ครับ ไปที่ช่องจำนวนเงินเดบิตนะครับ กด F2 สมดุลนะครับ โปรแกรมก็จะรันตัวเลขมาให้นะครับ กด F10 บันทึกได้เลยครับ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กดปุ่ม Yes ครับ โอเคครับ10บันทึก บันทึกแล้วนะครับ ให้กด F แคปออกครับ ยกเลิกการแก้ไขกด Yes ครับ กด F แคปออกนะครับ Cancel ครับ บันทึกรายการค้าของวันที่ 31 ตอนที่ 3 เสร็จแล้วนะครับ